เริ่มก็กระเทยเลย วู้ วู้ เอออุ้ยนี่ไงหน้าหนาวไหมหนาวจริงหูชุดแซ่บมากเกิน ชอบอ่ะ 안녕 친구들 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมา reaction กัน ซึ่งการ reaction วิดีโอนี้เนี่ยเราจะมา reaction วงในตำนาน วงแบบเรียกว่า reunion เรียกว่า reunion เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าวงที่เราจะมา reaction นั่นก็คือวง Sistar 19 พี่สาว 19 นะทุกคนกับเพลงที่แบบมาต่อจาก Ma Boy คือจริงๆเขาก็มีเพลงก่อนหน้านั้นน่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมอันนี้เขามีความแบบใช้ Ma Boy มาด้วยนะฮะ แต่ว่าชื่อเพลงจริงๆเขาชื่อเพลงว่า No More นะทุกคน No More Ma Boy ก็คือจะไม่มี Ma Boy อีกต่อไปแล้วอย่างนี้หรอ เลยหรอ ไม่รู้แต่ว่าเกาหลีไฟต้องไหม้และที่สำคัญคืองงกว่าคือแบบจริงๆแล้ว Sistar เป็นพี่สาวช่วงซัมเมอร์แต่อันนี้คือแบบหน้าหนาวไม่ใช่เหรอพี่ อันนี้คือหน้าหนาวประเทศพี่ไม่ใช่เหรอคือหรือคือพี่จะมาแบบ now burn baby burn ช่วง winter เหรอ ให้แบบให้ความหนาวนี้มันหายไปด้วยการเพิ่มความแซ่บซุยในช่วงหน้าหนาวก่อน ไม่รู้ก่อนอื่นเลยก็คือฉันเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบติ่ง Sistar มากแบบมากๆถึงขั้นแบบ cover ครบใจก็เลยว่าแบบเอามาฟังหน่อยละกัน แล้วก็ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ทุกคนเริ่มเลย บอกว่าหูจะแตกแบบนึง เริ่มก็กระเทยเลยโอ้ เริ่มก็กระเทยเลย มีความเป็นแบบ cowgirl ขี่วัว วิโบราณสวยมาก ว้ายสวยมาก วิขนลุก อยากให้มี อุ้ยอยากให้มีทุกปีมากอยากให้มีทุกเดือน อยากให้มีดูโอนี้ทุกเดือน วู้ วู้ อ้าโอ้ my god แกโบล่าสวยมาก โบลาไหมโบล่าไปแล้วล่าอะไรล่าก่อน no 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 เออ เอออุ้ยนี่ไงหน้าหนาวไหมหนาวจริงหูชุดแซ่บมากเกิน หูมันคือแบบ มันต้องมีพ็อปขนาดนั้นเลยเหรอ เออ อุ้ย อุ้ยขนลุกอ่ะมันแซ่บเกินอ่ะ กระเทยกรี๊ดแล้วนะ คือแบบ เปิดเพลงนี้คือ ในกลุ่มชายแท้ก็คือแล้วกระเทยต้องกระโดดออกมา อุ้ยสวยมากอ่ะสวยมากสวยมากสวยมาก <laughs> สวยมาก พี่สาวกะเทยอ่ะ Sistar นี่คือมาจากพี่สาวกะเทยปะ พี่กะเทยอ่ะ เธอเขาสวยขึ้นมากเลยอ่ะ หน้าเหมือนเดิมแต่สวยขึ้นมากอ่ะ สวยขึ้นมาก ฮายโอลินก็คือเห็นบ่อยแล้ว <laughs> เห็นบ่อยแล้ว เพลงดีด้วยนะ เพลงไม่ได้แบบยั่วอะไรขนาดนั้นแต่มีความแบบดี เพลงกะเทยอ่ะทุกคน มีความ Pussycat Doll อ่ะ ชอบอ่ะ ชอบมาก เฮ้ย หรืออันนี้คือฉันคิดไปเองไหมอ่ะ feel เหมือนแบบเป็นเรื่องราวต่อจากเพลง Ma Boy ปะคือเหมือนฟังเนื้อเพลงแล้วมันมีความเหมือนประมาณแบบอ่ะเพลง Ma Boy มันจะมีความเหมือนแบบว่าเออผู้ชายของฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงนี้มันจะ feel เหมือนแบบอกหักแล้วป้าคือแบบโดนบอกเลิกแล้วป้าก็เลยแบบว่าฉันไม่มีแล้วผู้ชายของฉันคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยโสดจ้ามาจีบได้จ้าอะไรอย่างงี้ป้าเฮ้ยเราขนาดนั้นเลยเหรอ เออไม่รู้อันนี้คือแบบเดาเอาอันนี้คือความเดาล้วนถ้าใครมีข้อมูลจริงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้แต่อย่าด่ากันเพราะว่าไม่ได้แบบดูว่าซับไทยเขาอะไรยังไงแต่คือแบบแกเพลงดีมากเลยอ่ะเพลงมันติดหูมากเลยตอนนี้ก็คืออยู่ในหูฉันอยู่ในหูฉันหนักมากแล้วคือฉันชอบมากฉันชอบมากชอบแบบ ชอบมากเพลงมันกระเทยอ่ะเพลงมันแบบ มันกระเทยอ่ะมันแบบปลุกความกระเทยในตัวคุณอ่ะมันเพลงแบบอย่างนี้เลยอ่ะคือต่อให้ผู้หญิงฟังอะผู้หญิงก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นกระเทยอันนี้พูดตรงๆคือกระเทยไม่ได้หมายถึงแบบเพศทางเลือกแต่กระเทยหมายถึงแบบจริตจะก้านความเป็นกระเทยอยู่ในใจแบบจะพูดยังไงอ่ะคือแบบกระเทยอ่ะทุกคนกระเทยอ่ะพี่สาวกระเทย19คือมันมีวงเล็บอยู่ใช่ไหม Sistar วงเล็บกระเทยแล้วก็วงเล็บปิด19หรือจริงๆแล้วคือ Sistar LGBTQ 19 ชอบมากคือแบบสวยมากสวยมากทั้งไฮโยรินทั้งโบลาคือสวยมากโบลาสวยมากโบลาเหมือน freeze หน้าตัวเองไว้อะตั้งแต่ยุคนั้นอะจนตอนนี้ก็คือยังสวยอยู่แล้วคือสวยขึ้นด้วยนะไม่ใช่สวยแบบสวยแบบเหมือนเดิมแต่เป็นสวยขึ้นสวยมากเซ็กซี่มากแกโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นี่คือฉันนั่งกดดูวิดีโอ MV คือแบบโคตรสวยโบลาโคตรสวยไฮโยรินก็คือแบบรู้อยู่แล้วคือแบบด้วยความที่เราเห็นไฮโยรินบ่อยๆเนาะใน Queendom อะไรอย่างเงี้ยไฮโยรินก็ไปก็เลยรู้สึกว่าแบบ อ่ะ เห็นไฮโยรินบ่อยอยู่อะไรอย่างนี้แต่แบบโบลาคือเราไม่ได้ตามเขาขนาดนั้นนะทุกคนแต่คือพอเห็นในวิดีโอนี้ MV นี้การ comeback ครั้งนี้แล้วคือแบบ โบลาสวยมาก โบลาสวย สวยแบบ สวย แบบสังเกตได้ก็คือ Ma Boy อ่ะเขาจะมีเก้าอี้ พ็อปของเขาจะมีเก้าอี้ แต่ว่าอันนี้พ็อปของเขามาเป็นโต๊ะจ้ะ คือไม่มีแล้วจ้ะเก้าอี้ ฉันจะมาเป็นโต๊ะ ฉันจะใหญ่กว่า แล้วทำไม คือฉันจะไม่ได้เล่นกับเก้าอี้อีกต่อไป เพราะว่าฉันมีโต๊ะ ฉันจะขึ้นโต๊ะ นี่จริตจะก้านกระเทยแบบกระเทยต้องชนะทุกสิ่ง กระเทยเป็นสิ่งที่เอาชนะที่สุด คือยังไงกูก็ต้องชนะ กูจะมาแค่เก้าอี้ไม่ได้ กูต้องมาเป็นโต๊ะ แล้วคือหลังจากนี้รบกวนชาวกระเทยทุกคน ไม่ขึ้นเต้นบนโต๊ะนะคะ ไม่ขึ้นเต้นบนโต๊ะนะคะ ใครจะไปผับเกาหลีเกาใจแล้ว เปิดเพลงนี้ No More ขึ้น รบกวนนิดนึงนะคะ ไม่อยากให้ผับเกิดเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นก็ขอรบกวนนิดนึง ยังไม่อยากแบบได้ยินเสียงรถวีบอมาแทนเพลงเกาหลีเนาะ รบกวนนิดนึงว่าอย่าเพิ่งขึ้นโต๊ะอาจจะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้นะฮะกับการ reaction เพลงของ Sistar 19 นะฮะ พี่สาวอายุ 19 ขวบ ใช่เหรอ <laughs> พี่สาวกระเทยนะก็มีประมาณนี้นะทุกคน คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะชื่นชอบเหมือนกันเนาะแล้วก็ถ้าหากดู reaction ของเราแล้วชื่นชอบ reaction เราเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
상관없어. 지금 내 상태를 봐. 넌 대체 나를 위해 뭘 걸었어? 한 칸씩 룰렛들이 돌아가지. No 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 no.